เจริญธรรมสำนึกดี ผู้รักสุขภาพทุกท่านค่ะ วันนี้ขอนำเสนอเมนูสุขภาพเมนูหนึ่ง คือเมนูต้มจืดผักกาดขาวค่ะ วัตถุดิบที่ใช้ในเมนูนี้ประกอบไปด้วยวัตถุดิบฤทธิ์เย็นได้แก่ผักกาดขาว เห็ดนางฟ้า หัวไชเท้า และแกนสับปะรด วัตถุดิบฤทธิ์ร้อนได้แก่ แครอทและต้นหอม มาเตรียมเครื่องกันก่อนนะคะ ที่เราจะปรุง การเตรียมวัตถุดิบนะคะ เริ่มจากตัวผักกาดขาวเนี่ยเราต้องทำความสะอาดโดยการนำไปแช่ น้ำซาวข้าวหรือถ่านก้อนนะคะ เพื่อล้างสารพิษที่มากับผักค่ะ แช่ไว้ประมาณสัก 20 นาทีก่อน หลังจากนั้น ก็ล้างน้ำสะอาดอีก 2-3 ครั้ง แล้วก็นำมาหั่นเป็นชิ้นพอคำนะคะ เราจะไม่หั่นโดยเฉพาะ ก้านผักเนี่ยเราจะไม่หั่นออกมาเป็นดุ้นๆนะคะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ไม่หนาเกินไปแล้วก็ไม่บางเกินไปค่ะ เห็ดนางฟ้า ก็ตัดหางที่เปื้อนดินออกนะคะ แล้วก็ล้างหั่น ล้างสะเด็ดน้ำเสร็จแล้วก็นำมาหั่นให้เป็นชิ้นพอคำค่ะ หัวไชเท้า แช่น้ำซาวข้าวเช่นกันนะคะ หลังจากนั้นหัวไชเท้าทำการล้างขี้ดินออกก่อนให้หมดนะคะ แล้วค่อยนำไปแช่น้ำซาวข้าวประมาณ 20 นาที หลังจากนั้นก็ปอกเปลือกแล้วนำมาหั่นก็ชิ้นบางๆไม่หนาค่ะ แล้วก็ไม่บางเกินไปค่ะ หั่นเป็นชิ้นพอคำ ส่วนแกนสับปะรดนะคะ ก็ได้จากการที่เรา ตัวสับปะรดเนี่ย ตัวเนื้อสับปะรดเราเอาไปทำเป็นอาหารผลไม้เสิร์ฟ ส่วนแกนเนี่ยเราสามารถนำมา ทำแกงจืดได้ เพิ่มรสชาติให้กับตัวแกงจืดค่ะ หรือถ้าไม่มีแกนเราจะใช้เป็นตัวเนื้อสับปะรดเลยก็ได้นะคะ แครอทวิธีเตรียมเราก็ทำการแช่ก่อนนะคะ ล้างสะอาดก่อนล้างพวกขี้ดินต่างๆ เสร็จแล้วเราก็แช่แครอท แล้วก็สัก 20 นาทีในน้ำซาวข้าว แครอทนะคะก็เอามาหั่นค่ะ อาจจะตกแต่งบากเล็กน้อยให้คล้ายๆกลีบดอกไม้นะคะ ให้ดูสวยงาม ชิ้นไม่ใหญ่เกินไปไม่เล็กเกินไป แล้วก็บางนิดนึงไม่หนาค่ะ ส่วนต้นหอมเราก็ตัดรากแล้วก็ล้างให้เรียบร้อยหั่นประมาณนิ้วหนึ่ง เมื่อเราเตรียมวัตถุดิบเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาสู่ขั้นตอนการปรุงนะคะ ก็เอา ตั้งกระทะหรือหม้อก็ได้ ใส่น้ำลงไป ปริมาณน้ำที่ใส่ก็ประมาณอีก1เท่าตัวจากเนื้อวัตถุดิบที่เราเตรียมค่ะ หลังจากน้ำเดือดแล้วเราก็ใส่หัวไชเท้า แกนสับปะรด เห็ดนางฟ้า และก็แครอทลงไป ต้มให้สุกค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ใส่ผักกาดขาว พอผักกาดขาวสุกชิมรส ปรุงด้วยเกลือนะคะ จะมีความหวานออกมาจากหัวไชเท้าและสับปะรด เราอาจจะเติมน้ำตาลลงไปอีกนิดนึงก็ได้นะคะ หลังจากนั้น รสชาติ ถูกใจแล้วนะคะ เราก็ใส่ต้นหอมลงไปแต่งหน้า พอต้นหอมสุกก็ คนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ปิดไฟตักเสิร์ฟได้ค่ะ ก็เป็นเมนูง่ายๆ เป็นน้ำซุปที่สามารถที่จะทานได้ในมื้ออาหาร รสชาติก็จะกลมกล่อมจากธรรมชาตินะคะ หวังว่า เมนูนี้นะคะจะได้นำไปลองทำกันดูนะคะ เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ